สวัสดีครับผมคลิปนี้เรามาอยู่ในเกม ZULA Online Thailand เหมือนเดิมนะครับมาตอนนี้ผมก็มาอยู่ในโหมด sniper นะครับโอ้โห โอ้ยโอ้โหชิบหายแล้วไงอืมโอ้โหนะฮะ เฮ้อใจเย็นๆเรามาเล่นจักว่าเอา ฮะอุ้ยโอ้โห นี่ผมเป็น เอ็ม สองร้อย นะฮะจะแรงมากๆเลย ฮะ นี่โอ้โหยิงกันมันเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ยอยากขึ้นไปข้างบนบ้าง นี่อ้อมข้างหลังนะนี่ไง ไม่รู้ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ my god เฮ้ยมันเกิดไม่เห็นผมไหมเนี่ย เห็นปลายปืนไม่เห็นผมว่ะ <laughs> กูยิงไม่โดนไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนายนายไม่เอานะนายเรารู้จักกันดี โอ้โห ผมยิงไม่โดนนะครับโอ้โหตายแล้วชิบหายเอ้ย นายทำอย่างนี้กับเราใช่ไหมผมว่าผมดักที่ตรงนี้น่าจะได้กินอยู่เห็นมันเดินออกมานะนะนะใจเย็นใจเย็นโอ้โหยิงดันมาอย่างนี้กระโดดเลยฮะ นี่ไงโอ้โหเยอะมาก อือหือเทียวตัว โอ้โห <laughs> ยิงได้ยังยิงได้โอเคเฮ้ยหมาเห่าอีกแล้วหมาบ้านผมมันเป็นไรวะเนี่ย ฮะ นี่ไงแล้วทนายต้องใจไอ้นิ่งมือต้องมือต้องนิ่งมือแล้วมือต้องไวด้วยเย็ดแค่ I am number one อ่ะหาเดินหาต่อ เฮ้ย อือหือสไนนี้ก็จะเป็นดีเลยยากๆหน่อยนะฮะ อืมมันจะไม่เหมือนแบบเกมอื่นนะมันจะเหนื่อยๆจะช้าถ้าไม่มี item นะมันก็จะมี item อยู่เกมนี้ อืมไม่เป็นไรไม่มี item แต่เราก็เล่นได้นี้เราก็เล่นได้นี้ มันอยู่ไหนล่ะนี่ รอนะฮะรอรอหย่องเรานี่ไงโดนแต่ไม่เป็นไร เอา อุ้ยโอ้โห เรา <laughs> ไม่โหดจังวะ เฮ้ย เอา รอตรงนี้แหละนี่นี่นี่ดูนะฮะว่าผมจะยิงได้หรือเปล่า เอ้าเพื่อนล่ม อืมเข้าหัวเลยดังอ่ะที่หนึ่งไหมโอ้โหตอนนี้ สุดยอดทางพลาวตั้งมะพร้าวมะพร้าวเผา นี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอ้โห อุ้ย อือโอ้โหเลือดกระจาย เลือดโดนหน้า ไอ้ยะโอ้โหได้อะไรมือแดงๆเนี่ยคืออะไรวะคือแบบยิงต่อเนื่องเฮ้ยไม่เห็นผมวะ <laughs> โอ้ โอ้โอ้โห เฮ้ยดีว่ะเฮ้ยได้มือแดงเนี่ยโอ้โหได้ที่ได้ที่สองว่ะแค่อ่าเวลน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ <laughs> เฮ้ยชมตัวเองชมตัวเองเนี่ยอ่ะทั้งหมดเนี่ยอืมไม่โดนเนี่ย อืมเข้าหัวเลยค่ะ อ่ะใส่กระสุน เอ็ม สองร้อย เหลืออีกสามชั่วโมงจะหมดละเสียดายว่ะคือปืนแม่งแรงมากนะ อุ้ยยิงตัวหน้าได้ตัวหลังอืมมีตัวบนอีกผมอ่ะอืมโอ้โห อ่ะนะ เอ็ม สองร้อย ดีเอ้าไอ้นี่ไปรอปืนผมหัวแตกเลย มันอยู่ที่เดิมแน่นอนโผล่มา โผล่มาได้กินที่เดิมมันต้องโผล่มาดิ ไหนอะออกมานี่ไงเอา บักคำ แม่งหัวแตกเลยวะเฮ็ดเคเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง ไม่โดน โอ้โห โอ้โหจะเล่นมีดเฮ็ดเคเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ นี่ไงเจอแล้วเอาไปไหนแล้วเว้ย รอตรงนี้แหละ น่าจะขึ้นมาเนี่ยถ้ายิงผ่านกระจก damage จะลดลงนะฮะ รู้สึกอย่างนั้น ออกมา ยิงเล็ดลอดผ่านตรงนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรมากมั้ง อ่าผมก็โดดลงไปเลยแล้วกันนะฮะอุ้ยนี่ไง อุ้ยไม่โดน โอ้ โอ้ไม่โดนโอ้โหเยอะเลย อุ้ยคะแนนตีกีตีตื้นแล้วว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เราจะตั้งใจเล่นดีๆ ฮะฮะฮะ อืมบักขำเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างข้างล่างเพื่อน มันแบบแอบแอบอยู่ข้างล่างตลอดเลยอะ อ่าตรงนี้ รอรอ โอ้มันยิงดันเพื่อนอยู่ โอ้เฮ้ย อืม อืม โอ้โหผมไม่ซูมเลยฮะซูมนี่กระสุนตรงนะผมบอกเลยไอเกมนี้แม่งไม่ซูมกระสุนตรงเฉยเลยมาดูดูดูผมจะเล่นให้ดู อ่ะ มันมีข้างหน้าเราตัวหนึ่งไอตัวที่มันยิงเราตายอ่ะ โอ้โหเย็ดเข้เอาเรื่องอยู่ แหมไอชื่อนี้ชื่ออะไรวะ เอาเรื่องว่ะ เอาคืนเอาคืนหน่อย โอ้โหมัน อืมเอาตีเอาตีเฮ้ย มันมีตัวแอบอยู่ไหมน่าจะมีตัวออกมาอยู่ ไปเขาเรียกว่าดักคืนเนี่ยถือปืนไว้ตลอดไอ้ปืนสไนนี่สับเล่นบ่อยไม่ได้นะฮะ อืม เอามันยืนนิ่ง อืมเอาตี ฮะต่อเลย ข้างหน้าเรามีเปล่านี่ไง ไม่ใช่นี่เอา <laughs> แหมเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่พ่อนมแหมผมจำหน้ามันได้นะตามล่าเนี่ย ผมจะเอาคืนนะฮะ แค่นี้ต้องชำระเอามันเพื่อนโอ้ยเพื่อนเอ้ย นี่ไงนี่ไง หลายกาดวะฮะ ฮะขึ้นไปอีก กระโดดกระโดด ฮะมาวัดกันหน่อยเพื่อนโอ้โห ล้มนี่ง่วงนอนก็ไม่บอก นี่ไง อืม โอ้โหกระพริบเลย <laughs> เฮ้ยแต่ที่สองก็โอเคแล้วเว้ย ภูมิใจแล้วฮะ ฮะ จะชนะแล้ววะ ผมจะไม่ซูมตัวนี้นี่ไง <laughs> ไม่ซูมโคตรแม่นปืนแม่งโคตรตรงอ่ะ ไอ้ปืนผมนี่ไม่ใช่ปืนถาวรนะครับผมบอกเลย ได้มาแบบปืนนี้เป็นปืนแรงของเกมนี้นะอนาคตก็ไม่รู้ว่าปืนไหนจะเป็นปืนแรงบ้างนี่ไง <laughs> เฮ้ยโอ้โหหลัง โอ้โหเรียบร้อยเลย เอาเพื่อน ถ้าถ่ายของเอ้ยยูวินมาโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสไนของทีม Deathmatch นะครับก็มันมันเกมนี้มันมากเลยฮะใครอยากเล่นก็ไปหาโหลดมาเล่นแล้วกันเกมฟรีนะจ๊ะอ่ะเลเวลสิบแล้วว่ะอ่ะก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ